สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา ใส่ปุ๋ยยางกันครับ ต้นยางก็กำลังจะ ออกดีช่วงนี้หน้าฝน แย่งกินอ่าแย่ง กรีดกับฝนครับ วันไหนฝนมาก็ไม่ได้กรีด วันไหนไม่มีฝนก็ออกมากรีด นะครับ สภาพน้ำยาง ยางก็หน้าต่ำลงแล้วก็ กำลังจะออกดีครับ นี่นี่เป็นมีดที่สามเพิ่งได้แค่นี้ เพิ่งเปิดได้ สอง สองนิ้วมือครับ นี่ยางเพิ่งเปิดปีนี้ครับ ได้สองนิ้วมือ ก็เอาปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่กรอกมา ไว้ครับ มากระจายไว้ตามโคนตามร่อง แล้วก็เสริมไปด้วยปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยเคมีตัว สูตร เข้มข้น สำหรับยางพารา ก็ว่าจะ ใส่ปุ๋ยคอกสับไปสับร่องสับร่องไปเรื่อยๆกรอกใส่เรื่อยๆครับ แล้วก็วันนี้ก็ว่าจะพ่นปุ๋ยให้เสร็จ ก็ สภาพต้นยางก็ กำลังสุดหน้าครับ จะขึ้นหน้าใหม่ ส่วนตัวตัวอื่นก็ขึ้นหน้าใหม่ปะปลายบ้างแล้ว เพิ่งกรีดเปิดกรีดได้สี่ปีนี้ครับ ปีปีที่สี่ ยางสิบสองปี โอเคครับ รอติดตามชมคลิปหน้า ขอบคุณครับที่รับชม